สวัสดีครับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเฮ็ดต้มปลานิลครับพี่น้องนี่ครับ เป็นตากินบ่ครับ อืม ใส่มะกอกเด้อครับ เด้อนี่ครับวัตถุดิบหลักของเรา นี่ครับมะกอก ครับ โอ้ยน่ากินบ่ครับพี่น้องไปเฮ็ดกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับวัตถุดิบของเราก็ปลานิลครับ อันนี้ก็ซื้อแบบเขาเจ้าหั่นมาให้เรียบร้อยนะครับ นะครับก็เป็นพริกนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับมะเขือเทศมะกอก ผักกระตังโอผักชีหอมบัวนะครับเนาะผักก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็นำปลานะครับ ไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ เกลือนะครับโรยเกลือลงไป อันนี้ก็ซอยนะกัน บ่ให้ปลาเฮาคาวครับ นี่ครับ ล้างให้สะอาดด้วยครับเด้อ นี่ครับ อันนี้ก็ล้างมาได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง ขาวสะอาดนี่ครับน่ากินบ่พี่น้อง นะครับ ขาวจั๊วะนะครับ อันดับแรก ต่อไปครับ อันดับต่อไป <laughs> นะครับ เอาตะไคร้เฮามาทุบๆๆๆพี่น้องแล้วก็หั่นเฮ็ดจั่งซี้เลยนะครับเด้อ นี่ครับ เก็บไว้เก็บไว้นี่ครับแล้วมาฉีกใบมะกรูดครับพี่น้อง นี่ ประมาณนี้เลย ก็หั่นข่าครับพี่น้องต้นหอมหั่นเตรียมไว้เลยครับ มะเขือเทศ หั่นลงไปนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับได้ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็เตรียมไว้ก่อนครับ ต่อไปเราก็มาตำบักพริกครับพี่น้องนี่ ตำบักพริกเลยบ่ต้องเอาแหลกคักครับเอาพอ ปุปุบุนี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับ ต่อไปเราก็ไปปรุงนะครับปรุงรสชาติซะก่อนครับเติมน้ำลงไปพี่น้อง น้ำก็แล้วแต่ปลาครับปลาน้อยปลาหลายก็ใส่ลงไปครับพี่น้อง ใส่ข่าลงไป ตะไคร้ลงไป รากผักชีพี่น้อง ตามด้วยใบมะกรูดฉีก มะกอกนะครับวัตถุดิบหลักของเรา มะเขือเทศ มะขามเปียกเปรี้ยวๆปล่อยๆนะครับ แซ่บแน่นอนพี่น้องนี่ครับ เอาพริกที่เราตำไว้ลงไปนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ หลักๆนะครับ ผงนัว ผงปรุงรสพี่น้องนะครับ เราก็ปรุงได้ประมาณนี้เราก็สิไปตั้งไฟเลยครับนี่จุดไฟตั้งไปครับพี่น้อง อันนี้ก็ปิดฝาไว้ นะครับ รอครับบัดนี้ทาน้ำเดือดพี่น้อง ทาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับปลาเราก็เตรียมไว้จั่งซี้ล่ะ เปิดเบิ่งครับพี่น้องทาโดนแล้วยังบ่ทันเดือดครับน้ำหลายโพด <laughs> นั่งท่าต่อไปพี่น้องเอ้ย อ้าว เปิดไมค์เปิดไมค์อ้าว เดือดแล้วพี่น้อง อ่า ได้ประมาณนี้เราก็ใส่ปลาลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับเต็มหม้อเลยอาญะเลยพี่น้อง โอ้ย ปิดฝาไว้นะครับ ห้ามคนเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อปลาเราจะคาวนะครับเราก็รอต่อไปครับบัดทีนี้ รอต่อไปจนปลาเราสุกนะครับ นี่ครับน้ำเดือดเป็นฟองจั่งซี้เราก็ตักออกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ประมาณนี้ ชิมเบิ่งรสชาติก่อนพี่น้อง รสชาติก็รู้สึกว่าสีจืดๆจางๆพี่น้อง เติมน้ำปลาลงไปนะครับบ่พอหยังก็ใส่ลงไปพี่น้องเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เอาให้แซ่บเรานั่นล่ะ นี่ครับปลาก็เนื้อขาวจั๊วะพี่น้องเอ้ยนะครับ สุกแล้วล่ะพี่น้องปลาก็ได้ เบิ่งชิมรสชาติก่อนเติมน้ำปลาแล้วเป็นจั่งใดน้อนะครับ อันนี้โอเคแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว ปิดฝาไว้อีกจักหน่อยครับ ให้ปลาเราสุกอีกสักก่อนนะครับ นี่ครับ สุกเรียบร้อยบัดนี้เราสิใส่ผักลงไปเด้พี่น้องบัดนี้ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ หอมที่เราสะหั่นไว้หั่นไว้เตรียมไว้ใส่ลงไปเลยพี่น้อง อืมพอใส่หอมแล้วหอมหอมพี่น้องเอ้ยอยากให้มันอยู่ใกล้ๆเรียบร้อยแล้วพี่น้องสิตักใส่ถ้วยให้พี่น้องเบิ่งก่อนบัดทีนี้ เตรียมกินเลยเด้อบัดทีนี้ครับพี่น้อง เอาเอาเอาหัวส่วนหัวก่อนพี่น้องนะนี่โอ้ยน่ากินบ่ครับหอมขนาดพี่น้องเอ้ยสดน้ำร้อนๆเนาะส้มๆหวานๆไปเลยแซ่บๆเลยครับ นี่น่ากินบ่ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อกินนำกันครับ เอาไปลองเฮ็ดตามได้เลยครับพี่น้องแซ่บแน่นอนครับ ไปแล้วครับพี่น้องบ๊ายบาย